สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเกมเศรษฐีทุกท่านพบกับผม Deathmatchz-Ch เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวจี้ ที่อยู่ในอีเวนต์ในวันนี้นะครับ คืออีเวนต์จี้เครื่องรางคริสต์มาสนะครับ ฉลองคริสต์มาสนะครับ มันจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ อีเวนต์จี้ที่เข้ามาเมื่อวันสองวันนี้นะครับ จะมีแปลนนี่ครับ อุปกรณ์เขียนแบบซูเปอร์ไดเมนชันนะครับ หรือแปลนมุมนั่นเอง แล้วก็แกนแม่เหล็กกักขังนะครับ แล้วก็จะมีหมีเจ้าของอาคารหรูหรานะครับ อันนี้ก็จะเป็นหมวกรูดอฟนะครับ เป็นหมวกป้องกันนั่นเองครับ หรือหมวกเกี้ยวนั่นแหละครับ แล้วก็หมีทำลายเต๋าครับเมื่อคลิปที่แล้วเนี่ยผมบอกไปว่าผมขาดตัวนี้เนาะ
Okay.
แล้วผมก็ไปเปิดกล่องดองที่อยู่ในกล่องจดหมายครับ แล้วก็ได้มา ได้มาเฉยเลย คือได้ ได้ A บวกอะ ได้ A บวกมาคือประมาณสามอันอะ มันใช้สี่อันเนาะ แต่ผมได้ประมาณสามอัน ผมก็เลยสุ่มไปสองร้อยเพชรก็ปิดเลย ปิดเสร็จปุ๊บ อันนี้ผมมันมี มันเปิดในนั้นมันก็ได้อยู่แล้วอะเออ แล้วก็ได้กลับจากอะไรอะ กิจกรรมเล่นอะไรพวกเนี้ยมันก็จะแจกให้อยู่แล้ว เดี๋ยวส่วนใหญ่จะเปิดได้เป็น A นะครับ อ่า แล้วปิดไปปุ๊บสองร้อยผมก็เลย วันนี้ก็เลยมาทำคลิปให้ดูนะครับเนาะ วันนี้ผมจะเล่นโดยการใช้ลิลิธนะครับ ที่ถูกปลุกนะครับ จี้ที่ผมใส่ก็จะมีประมาณนี้นะครับ นี่เลย หมวกเกี้ยวเนาะ หมวกเกี้ยวก็คือหมวกรูดอฟเมื่อกี้ครับ แต่ของผมจะมีป้องกันประมาณ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไอตัวหมวกเกี้ยวน่ารักเนี่ยจะป้องกัน หกสิบสาม แต่รูดอฟเนี่ยที่เข้ามาในอีเวนต์เนี่ยจะป้องกันแค่ หกสิบ นะ อ่า ส่วนแปลน แปลนเนี่ย แปลนมุมหรือแปลนซูเปอร์ไดเมนชันเนี่ย ก็จะคนละสีกับของอีเวนต์เนาะ แต่เปอร์เซ็นต์และการเติบโตเนี่ย ก็จะเท่ากันหมดนะครับ แค่สีไม่เหมือนกันเฉยๆของผมก็จะมีแกนแม่เหล็กอีกอันนึงนะครับ แกนแม่เหล็กกักขังเนาะ ก็จะคล้ายๆกับไอตัวแกนแม่เหล็กตัวที่มาในอีเวนต์นะครับ แต่คนละสีเท่านั้นเองนะครับเนาะ แล้วก็จะมีนี่ครับ หมีทำลายเต๋าที่เพิ่งได้มาเมื่อคืนเนาะ เจ้า แล้วก็มีหมีนี่อีกตัวหนึ่งนะครับ หมีเจ้าของอาคารหรูหรานะครับ อันนี้เพื่อนๆก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่ามันคูณ เป็นคูณสองคูณสี่คูณหกคูณแปดคูณสิบหกนะครับเนาะ มันก็จะสะสมไปเรื่อยๆโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ โอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เออ แต่ค่าความทางแพงขึ้น แต่วันนี้ผมจะมาเล่นตัวนี้เนาะ เพราะว่ามันจะมีโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในการทำลายเต๋าเนาะ ไป เดี๋ยวเราลองไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะขอไปเล่นที่ด่านอารีนาแล้วกัน
Okay.
เล่นแบบเดียว โอเค เจอตัวอะไรเอ่ย ดูซิ ว่ามันจะ work ไหม ใส่เซตเนี้ย คือทำอีเวนต์นี้อีเวนต์เดียวคือได้ทุกอย่าง หมวกแปน ดูด ใช่ไหมหมี โอ้โห มีหมด ไป จัดไปที่สิบก่อน เออ ทอยสิบก็ได้สิบสอง มันก็จะประมาณนี้นะ ชีวิตอะ จัดไป หนึ่งซิงเกิล เอาไปสักสองก่อน อ่า ทอยสิบสองไป เออ ทอยสิบสองออกสิบ ทอยสิบออกสิบสอง ก็ดีนะ พ่อแม่พี่น้อง เออ ไม่ต่างด้วย ทอยเจ็ดออกเก้าใช่ไหม เออ เจ็ดออกห้า เฮ้ย ทอยไม่คือแบบ อะไรของมึงวะ มานี่ มานี่ อ่า เดี๋ยวเราจะได้เห็นความสามารถนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นลูกอมดาวของอะไรดาร์คบาบาลิมิแกะนะครับ โอ้โห ตัวพี่เขามีแปลนนี้ด้วยนะ แปลนเขียนแบบเรืออวกาศด้วยนะ แล้วก็จะมี บอลทองนะครับ มี ดูดด้วย ดูดทั้งแถว จับไปก่อน ดูสิ โอเค โดดไปหลัง โอเค สร้าง ออกไหม เฮ้ย ออกว่ะ ออกแล้วก็ทอยสามดิ ทอยสามออกแปดคูณพละ เฮ้ย ออกอีกทีดิ เออ สวย มานี่ เหยียบ อ่า จี้ตอนนี้ มาแล้วนะครับ แสดงทั้งสาม แสดงทั้งสองจี้แล้ว ตอนนี้ แตก ก็ชนะไปแบบง่ายๆครับ แต่สรุปแล้วผมว่า ยังไม่รู้เลยว่าหมีมันจะทำลายเต่ายังไง เพราะว่าแม่งกักขังก่อน ก็เลยจะทำให้เพื่อนๆดูแล้วมันจะลำบากนะ หาดูยากเลยอย่างนั้นนะ ดูสิจะเจอตัวอะไรอีก หมวกเนี้ยมันเสียอยู่อย่างเดียวคือมันกันเชิญไม่ได้อะ มันจะทำให้เราเล่นลำบากครับ แต่ถ้าเราเปลี่ยนหมวกตัวนี้นะ เป็นหมวกกำแพงเหล็กนะ มันจะ ยื้อให้เราเล่นได้ง่ายกว่านี้เนาะ เดี๋ยวตอนนี้ลองลองเล่นประมาณนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นหมวกกำแพงเหล็กดูแล้วกันเนาะ จะไปไหน โอ้มาถึงก็วาร์ปออก ส่วนลิลิธเนี่ย ความสามารถของนางก็คือโอกาส สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เรียกมายังพื้นที่ของฉันนะ ไอ้พวกที่วาร์ปวาร์ปทั้งหลายอ่ะ แล้วก็โอกาสไม่สำเร็จก็จะเพิ่มทีละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน รอบนี้ดึงแน่นอนเลย หกสิบละ นั่นไง เห็นไหม มันจะดึงมาหาเราเห็นไหม พอดึงมาหาเราเสร็จปุ๊บ มันจะคอมโบกับไอ้ตัว นี่ จี้ตัวนี้ ทำลายเต่านี่ ถ้าเราอยู่บนแลนด์มาร์กนะ ร้อยสี่ไปก่อน อ่า มา มา มาลองดูซิมันจะเป็นยังไง นี่ไง เอานี่อีกที เอาห่างกันไว้ เพราะว่าเราเน้นสายดูดใช่ไหม อ่า เพราะเราจะไปดูด ปึ๊บ ปึ๊บ ขึ้น โอ้โห ไม่ขึ้นเว้ย แปน แปนไม่ขึ้นเลยอ่ะ ถ้าแปนขึ้นนี่ผมกลับไปดูดแล้วนะเนี่ย
Nope.
ณ ตอนนี้นะครับ ออฟที่จำเป็นนะครับ ตอนเนี้ยก็จะมีการ์ดนางฟ้านะครับ ตัดการ์ดนางฟ้าแล้วก็มี โอ้โอไปไหนดี แล้วมีออกเกาะเนาะ ออกเกาะเสร็จก็จะเป็น ป้องกันดูดอะเพื่อน ถ้าได้ป้องกันดูดนี่จะดีมากเลยนะครับ เพราะว่ามันส่วนใหญ่เขาเล่นตัวดูดกันเยอะอะ สายดูดนี่คือเยอะมากอะเห็นไหม เราโดดมานี่ปุ๊บเราสร้างแลนด์มาร์คเรามาเหยียบ พื้นที่พิเศษปุ๊บกลับไปเหยียบมาต่อ เพื่อที่จะหวังดูด โอ้ หมวกเขามีป้องกันเท่าไหร่นั้น ป้องกันยี่สิบเก้า เนี่ย จริงๆมันไม่ได้ป้องกันยี่สิบเก้านะครับเขาเขียนเลขผิด จริงๆป้องกันเก้าสิบสองนะฮะ เออ จริง หลายรอบแล้ว อืม คูณสี่แตก โอเค สรุปแล้ว ไม่ได้เห็นความสามารถของหมีเลยครับ แต่มันก็เล่นได้นะ พูดถึงใส่เซตประมาณนี้มันก็ยังพอเล่นได้ ถ้าเราใส่ หมวกกำแพงเหล็ก นะ ถ้าเราใส่หมวกกำแพงเหล็ก แล้วก็ เราไปใช้ หมี หมีเจ้าของอาคารหรูหราเหรอ เนี่ยถ้าใส่หมวกกำแพงเหล็กใส่หมีเจ้าของอาคารหรูหราก็ได้นะครับ แทนตัว หมีทำลายเต่านี่มันก็จะเล่นได้เหมือนกัน อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆจะเอาไปประยุกต์นะครับ ว่าจะเล่นแบบไหน แต่แปลนมุมเนี่ย แปลนซูเปอร์ไดเมนชั่นเนี่ย มัน มันถ้าเราสร้างแลนด์มาร์คเนี่ย เราสามารถไป ได้ทุกพื้นที่ในตามหัวมุมและพื้นที่พิเศษนะครับ แม้กระทั่ง ผัดเทพอะไรอย่างนี้ก็ยังเล่นได้นะครับ แต่ Super Dimension เนี่ย ถ้าเอาไปคู่กับตัวดูดเนี่ยนะครับ แกนแม่เหล็กอะไรก็ตามนะครับ พอเราสร้าง landmark ขึ้นมาปุ๊บเนี่ย มันจะไม่ดูดทันทีนะเพื่อนนะ เพื่อนๆจะต้อง
Okay.
ไปเหยียบพื้นที่พิเศษก่อน ถ้าเป็น map อะไรนี้นะ arena นะ ถึงจะกลับมาเหยียบ landmark ถึงจะดูดได้นะครับ อันนี้ต้องบอกให้เข้าใจก่อนนะ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าถูกใจคลิปผมก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ